มีอะไรกัน
นี่ก็ Ducati ซุปเล็ก
ซุปดอย
ซุปไก่ ซุปไก่ละกันเฮ้ย
ซุปไก่ ตังค์เขาเสียหมด
เรื่องเล่าหลังกล้องอีกแล้ว
ไม่ไม่
อีกแล้วเหรอ
เนาะเอาอีกแล้วอะ
เรื่องเล่าหลังกล้องอีกแล้วเหรอ พอเหอะ ทำไม EP นี้ไม่ชื่อเสีย
ใช่เหรอ
ครั้งที่แล้วมา เรื่องเล่าหลังกล้อง
อ่า แล้วรอบเนี้ย
รถติดกล้อง
อ๋อ
โอ้โห
ตัวเอง
เออแล้วติด
โอ้ช่วงรายการใหม่เลยไหมล่ะ
สวย
นี่เขาบอลทั้งคัน
ขอฮาวทูโดนโดนพี่เบนป้ายยา
เมซ่าโดนผมป้ายนี่ไปแล้ว
โอ้แต่
ใช่เหรอพี่
นี่
A7S 3
R ห้า R ห้าเนี่ยคือ
อันนี้ไงไอ
โดนป้ายตั้งแต่
โดนไปสองแสนละ
สองแสน
เลนเลน
ซื้อไปแล้วพี่
ฮะ โอ้โห
ก็ body มันแสนสองเลนสิบหกสามห้าอีกห้าหมื่น
อืม
เจอไปแสนเจ็ดละ เจอผมป้ายไปวันมาหาผมแค่ตอนนั้นมันเดียว
ซื้อเลย
สวยจัด
เฮ้ยแต่ผมว่า A7 มันถ่าย vlog สวยนะพี่
นี่
ฝรั่งใช้เยอะมากเลย
มาดู
AGC เนี่ย
แต่คำว่าย้ายค่ายสำหรับผมมันเจ็บไงพี่
ว่าว่าจะเอาอยู่เนี่ย AGC
ถ้าย้ายค่ายจากนิคอนเป็น A7 นี่
นี่พี่เบนดีเจริญยนต์นะครับผม
ไม่ควร
ผมก็ย้ายจากแคนนอนนะ
ไม่ควรย้ายควรเพิ่ม
พี่ย้ายกันแต่
ผมเออผมเพิ่ม
พี่มีเลนส์ตรงเออ
แต่คือเลนมันถามว่าเพิ่มไหม เลนส์แคนนอนผมใช้กับ Blackmagic ไง
ใช่แคนนอนมันมีตัวให้แปลงใส่ไอ้ใส่กับ
เท่เท่มาก
Blackmagic ได้เลย
อะแดปเตอร์
นี่
มัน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 คือใส่กับ Blackmagic ได้เลยมันไม่ต้องแปลงเลย
หนึ่งสองเก้าเก้า Superleggera
แต่โซนี่โซนี่ต้องแปลงมี
ผมใช่
ไม่เออ
เออ
แต่ผมก็ซื้อเลนส์เพิ่ม 16 35 แล้วก็เดี๋ยวหา 24 24 แล้วก็
ผมว่าเลนส์โซนี่ ใช้งานกับ
24 70 แล้วก็มี 24 fix ตัวหนึ่งผมพอแล้ว ใช้งานแค่นี้พอ
ยี่สี่ F หนึ่งจุดสี่
คันที่แปดสิบเก้าทับห้าร้อยนะครับ
แล้วเดี๋ยว 1.8 พวกแคนนอนผมเอาตัว
เนี่ย
Sigma แปลงมาง่ายกว่า
ว่า work
เท่มากนี่
ตอนเนี้ยเล็งเป้าไว้เลย
เหมือนกัน
A7C ถ่ายบล็อก
เฮ้ดูรางสไลด์ซะก่อน
เทรางสไลด์รางสไลด์
เออ เท่จริง
ฝนตกทั้งวันเลยอ่ะ น่าเบื่อมาก
โอ้ดูนี่สิ
ซูมซูมช่วยพี่เหยียบรางสไลด์ออกหน่อยดิ
เอาโหเอาเอาหลังมา
ฝั่งนู้นเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องพอแล้ว
นี่ มาดูกล้องดีกว่า
เจ้ากุญแจปิด on เอาเจอกุญแจอย่างนี้นะครับกันแต่ถ้าสตาร์ทต้องไปสตาร์ทข้างนอกนะเดี๋ยว
เยอะจัด
ได้ครับพี่ได้
ห้องนี้มันเหม็น
เออสร้างในที่หูหูแตกอ่ะ
โอ้โหใช่ไหมลมควันพี่เบนซ์เลย
ฉุนเลยห้องนี้
ชนไม่ได้กระจกอะจะแตกหรือเปล่า
เสียงมันดัง
กระจกแตกเลยนะ
ไม่แน่นะถ้าดังอะ
รีวิวว่าเหรอเนี่ยโอ้ยปกติเก็บแล้ว
อืม
อันนี้คือเดิมทั้งคันเลยใช่ไหมพี่ไม่ได้ไม่ได้มีแต่งอะไรเลยเนาะ
ขนลุก
เดิมทั้งคันมีแค่กันขับกันล้มได้
ขนลุกเลยอ่ะ
แล้วท่อท่อมาอย่างนี้เหรอพี่
ท่อนี่คือตัวนี้เลย
เช็ดเค
ขนลุกเลยฮะ
ยอมใจอ่ะ
ขนลุกเลยขนลุก
ไทเทเนียม
คอขาวด้วย
ขนลุก
อาคา
ดิเท่
อาคา GP ป่ะ
ส่วนมากเห็นอย่างนี้จะเป็นของก๊อฟที่เห็นข้างนอกอะทรงก๊อฟเยอะมากเลยอ่ะ
เออ
เนอะ
ไม่ไม่ก็คือเอาแขวนไว้เฉย
เอาจริง ๆ ไปดูดิเห็นไหม
ใช่คล้ายๆป่ะ
อาคาเห็นข้างนอกเต็มตลาดเลยทรงเนี้ย
อืม
ๆสรุปว่าท่อปลอมหรือท่อ
มีท่อแท้ท่อปลอมเลยเหรอไม่ใครก็ใส่ท่อปลอมมาเสียหายหลายสิบล้านเลย
โอ้โหท่อปลอมโอ้โห อืม
เสียเลยหมดเลยทุกสิ่งตาย
นี่ดูการตัดต่อ
อันนี้คุยเรื่องหลังห้องอยู่วันเนี่ย
หลังกล้องหลังกล้อง ชิวๆนะไม่เอาอะไรมาก
อ๋อตั้งชื่อช่วงใหม่
นี่สุดจัด
เฮ้ยไอซู
ยังเอาอะไรนี่
อะไร
หรือว่าจะใช้รุ่นนี้เลย
กำลังหาอะไรคัดแสงหน่อยอ๋อรู้แล้ว
อ๋อเอาที่กรองแสงไง
นี่ก็ได้
นี่
ฮะ
โอ้
เนี่ยขัดท่อ
เอา
ถือตรงนี้ถือตรงนี้ยืนตรงนี้ยืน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 ตรงนี้นะถืออย่างนี้นะจับอย่างนี้นะเออสวยไป
เถอะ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 อีกวันนี้
เนี่ยพาชมนะครับ
มา
ห้อง ห้องสตูดูซะก่อนแต่ละอย่างนะเท่จริง
เอาเอาออก
นี่โล่ล้านซับ
อ๋อ
นี่โล่แสน
เบนเวลาพี่กดขอโล่นี่คือมันเขาจะส่งอีเมลมาให้เรากดขอป่ะพี่หรือต้องไปขอในใน
เดี๋ยวมันจะขึ้นที่เนี่ย
ใน YouTube
ขึ้นหน้าใน YouTube เลย
อ๋อ
แล้วมันจะให้เอาเหมือนเอาโค้ด redeem นะ
นี่เลโก้
ไปใส่ เราไม่ต้องเสียค่าอะไรเลยใช่ไหมพี่
ไม่ต้องเสียเดี๋ยวธรรมดาส่งให้เลย
นานไหมพี่กว่าจะถึง
อาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียว
หลังจากที่หลังให้เนี่ยไอโล่ไอโล่โล่โล่รุ่นแรกอะผลิตจีน แต่โล่รุ่นสองผลิตอเมริกานะ
ไอ้ข้างบนเนี่ยนะ
เออไอโล่ทองโล่ทองอะส่งมาจากอเมริกา แต่ไอโล่ล่างอะส่งมาจากจีน
อ่าใช่พี่โลโลโลแรกนี่คือที่ที่
นี่
โล่โล่รุ่นแรกอะ
โลแสนนะนะโลแสนที่
เออโล่แสนอะโล่แสนมาจากจีน
ผลิตจีนเหรอไม่รู้ว่าของอเมริกาผลิตเพราะผมไปดูไปดูไปดูใน
เยอะจริงๆ
YouTube ของฝรั่งอ่ะเขาผลิตจากอเมริกาพี่ที่เขา
มาจากเซินเจิ้นเลย
เขาเขียนไว้นะ
นี่กระโปรงเก้า
เซินเจิ้นเลย ไม่โลแท้เปล่าวะ
ผมบอกผมบอก make in เซินเจิ้นเลยนะ
ไม่ได้เซินเจิ้นเลย แต่โล่บนโล่บนมาจากอเมริกา
ปาหมุนดิปา อันนี้คือ USA มาเลย
ใช่มาจากอเมริกาแล้วโคตรเร็วเลยนั่งเครื่องมา
ให้การรอโล่แสน
รอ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 โลกแสงอยู่
ไอ้ปาหมุนดิปาหมุนดิ
ให้การรอโล่แสนเนี่ย
เออรอโลแสนแสน
รู้ว่าทำมาจากอะไร
แสนสาหัส
มันกรองแสงเลย
ลองดูลองดูกว่าจะถึงแสน sub นี่แสนสาหัสมากเลยช่วงหลัง sub ค่อยๆกระดิกกระดิกกระดิก
นั่นแหละตั้งแต่วันวันที่ไปช่วยเอพีเคอ่ะ
กระดิ่งน้อยฮะ
โอ้เหนื่อยอะตากระดิกก่อนกระดิกเหมือนแบบไม่อยากให้กระดิกอะเอาจริงๆนะช่วงนี้
มันขึ้นแต่หลักร้อยอะไรเงี้ย
เฮ้ยแต่มันก็ขึ้นมาเกือบพันอยู่นะ
นี่การตัดต่อโคตรเทพเลย
ไอ้วันที่เป็นข่าวอะนะ
พูดเหมือนพี่ไปทำอะไรผิดมาวันที่เป็นข่าว
พี่การต้องทำพี่การต้องทำอะไรให้เป็นข่าวใช่ไหมเออที่ออกช่องเขาอะ
ก็เนี่ยพี่ไปช่วยไปดูไง เออพี่เคอ่ะ
ช่องใครวะ
พี่เคไอเคเค K L Y พอแล้ว
อ๋อ
นี่คนเป็นเพียบเลยอะตามมาจากช่องพี่เคค่ะ
เมื่อย เฮ้ยจะ
ก็พี่ขับตามรถไปดิรถแม่งชนรถรถเคปั้งไอ้เหี้ยใครชนวะ
อ้าวเหรอ อ๋อเชิญพี่เคพี่เคก็เลยมาถ่าย
โอ้ยชนล้อเขาหลุดอะชนล้อหลังหลุดอะ
แล้วแล้วแล้วเขาฝากไอ้เนี่ยเขาฝากของที่ระลึกให้
แล้วหนี
เขาให้อะไรอ่ะ
อะไรวะ
ไอ้ที่ที่พี่บอกไอ้รถไอ้คนที่ชนไง
เอา
อ๋อ
เอา
เออเขาฝากอันนั้นไว้ไอ้ที่กันชนอ่ะตอนไหนอ๋อ
เอางี้ออกเอา เอาขาตั้ง เอาไฟ เอาเก้าอี้ออกเลย ยกออกออกมาไว้ข้างนอกข้างหลังพี่เลยนะ
มีการที่เราจะไปเข้ารายการ
อ๋อจะเอาถ่ายมุมนี้เลยเหรอพี่ ยิงเข้าอ่ะนะ
แล้วมันจะเข้าไปตรงไหนไอ้
ฮะ ใครจะกินข้าว
แป๊บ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 ปืนหมาใครกินข้าว
เอาไฟก่อน
นี่ พี่เบนตัดคลิปนะพี่
คลิปหนึ่งก็ไม่ได้นั่งตัดตลอดผมเดินไปเดินมาตลอด
โอ้โหทำไมวะ
โอ้โห ใครเขานั่งตัดตลอดวะ พี่ยังแป๊บๆแล้วพี่ก็ไปเดินเล่นเลย
ฮะ
พี่ตัดตลอดรู้สึกแบบ
อะไร
อืม
มีกูคนเดียวอ่ะเออนี่ไง
เหมือนเหมือนว่างก็ตัดใช่ไหมพี่
ว่างก็ตัดไม่ว่างก็ ไม่ว่างก็ทำนู่นทำนี่เสร็จแล้วก็เดินมาตัดต่อ
มีกูคนเดียวอะที่ตัดแบบ
ใครก็ตัดให้ดูโลกขนาดนั้นไอ้ตา
ไหนดูซิ
ไปยากมุมนี้มันจะเหนื่อยๆหน่อยยังไง
เหนื่อยเลยเนาะ
เหนื่อยสิ
ใช่ไง นี่หา
ดูดิเห็นเห็นไหมโปรรู้สึก
มุม
เออ
ได้โรเจมันอยู่
มันไม่กลางด้วย
ไม่ถึงกลางอีกเหรอ
เลนส์ฟรี เออเนาะล็อกอยู่ มันจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างเท่าไหร่หรอก
ครับ
โอ้ติดฟ้าเชียวแล้วค่อยไปดึงลง
นิดเดียววะ
กำลังดูอยู่ว่าจะ
ขึ้นอีกหน่อยนึง
ขึ้นมาล้อขาดแล้ว
เออ
พี่ถามพี่เบนซ์พี่เบนซ์ผมต้องเตรียมอะไรไปไหมครับอะไรอย่างงี้พี่เบนซ์ทักมาบอกพี่เบนซ์บอกว่าไม่ต้องมาแค่เมม
เอาเหรอ มาให้เฟรมด้วยเหรอ
เอามาแค่เมม
แต่ผมมีไฟนี้อันหนึ่งนะเผื่อจะใช้
โอ้โหอุปกรณ์พี่โคตรเยอะเลย
มีทุกอย่าง
ครับจริงปะคือทำหนังได้เลยอ่ะ
มีทุกอย่างใช่ไหม
เผื่อเผื่อจะใช้กัน
โอ้โห
โอ้โห
โคตรสว่าง
เป็นระบบคนถือ
สว่างจริง
เผื่อเผื่อจะใช้ก็ไปใช้ได้
โอ้ยเราเราก็มีหยุดนี่ไม่ใช่เหรอ
อะไร
ไอ้ไฟนั่นอะไฟที่ที่ผมทำอันนั้นตกอะ
ไอ้นี่แม่ง
เอ้ยอันนั้นมันจอนี่หว่า
ให้ ให้แกะแบตออกจากจอแม่งแกะจอออกจากแบตแบตอยู่ในจอแม่งปลิวไปนู่นอ้อหมื่นสาม
เหรอพี่ ไปแล้ว
ปลิวไปแล้วทีไม่แตก อุ้ย
เฮ้ยแต่อันนี้ภาพพี่ใช้เป็นเขาเรียกว่าฟิลเตอร์อะไรอะ
มันเป็นแฟลต
เหรอ ดูเขาเรียกว่าภาพดู dark มากอะ
ใช่ดูดากมากเลยตอนนี้
dark นี่
เราจะเห็นวิธีการถ่ายทำทั้งสองช่อง
เฮ้ยจ้า
หนึ่งสองโอ้ยติดห้าสี่สามสองหนึ่ง
นี่ดูดูดู
แล้วก็จอด
พอแล้วช็อตนี้จะเล่นงาน
เดี๋ยวแบตหมด
ไม่หมดหรอก
มีแบตเหลืออีกใช่ไหมมีก้อนหนึงอะ
เดี๋ยวซูม
ครับ
นี่นะ
V4 ซุปไก่สกัด
แล้วสรุปคือลูมินเราจะใช้อะไร
อ่า เอาอันนี้มา
เดี๋ยว ไปเจอกันเรื่องเล่า EP ต่อไปดีกว่าปะ
อันนี้มาที่ใส่เพลง เอาเอา
เอาไหน
เตรียมถ่ายอินเสิร์ตต่อแล้วจ้า บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
เอาเดี๋ยวพี่จะใส่เพลง
นี่ ต้องฝากช่องมาช่องนะ
ไม่ฝากครับ
ไม่ต้องฝากฮะ
ไม่ฝากครับ
ไบเกอร์เย็ดเคนะ
มาดูกันครับว่ารอบนี้
เฮ้ยเออ
เออ เนี่ย
เออ
เนี่ย
ได้ปะได้ปะเป็นสารให้เบลเล่
ทีมนั้นน่ะเอาออกไม่ได้
เอ้ยได้ว่ะ
รอบนี้ออกได้
เออ นี่ออกได้
รอบที่แล้วนั่งงงอะว่ากูจะเอาออกนะ
เออ
หมุน
ไปแล้วเจอกันใหม่ทุกคน